สวัสดีครับ ก็พบกับวิพากษ์เกมนะครับมาอัปเดตข่าวสารการกีฬาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกัน กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับ สุภโชคสารชาตินะครับ เดินทางจากญี่ปุ่นนั้นมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราได้เห็นสุภโชคสารชาติในคิงคัพแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ยังพูดถึงสุภโชคสารชาติกับคอนซาโดเรซัปโปโรซึ่งยังเป็นควันหลงอีกหลายแง่หลายมุมหลายอย่างที่จะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่สุภโชคสารชาติเดินทางมาเล่นคิงคัพนี้ นอกจากแฟนบอลคอนซาโดเรซัปโปโรได้พูดถึงแล้วว่าเสียดายจังเลยที่สุภโชคสารชาติไม่ได้อยู่เล่นในลูวันคัพซึ่งเขาบอกว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยตอนนี้เป็นนักเตะสำคัญของคอนซาโดเรซัปโปโรไปแล้ว เพราะฉะนั้นเกมเหย้าและเยือนลูวันคัพที่เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่สุภโชคสารชาติมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในคิงคัพสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมิไฮโล เปโตรวิชนะครับได้พูดถึงตรงนี้เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับว่าก็พูดเหมือนแซวๆแล้วก็บอกในทำนองที่ว่ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะลูกโชคอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมพูดใส่ไปเองนะครับ แต่ว่าเขาพูดถึงว่าอย่าให้สุภโชคสารชาตินั้นดูแลตัวเองและเหมือนกับว่าอย่าให้บาดเจ็บกลับมา นั่นก็หมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างที่เคยบอกแล้วนะครับว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยเวลากลับมาเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยบางทีกลับไปก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว หรือไม่ก็บาดเจ็บกลับไปแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เวลาปรับตัวมันมีไม่มาก มาถึงในสภาพอากาศต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันต่างกับในญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาปรับกันนิดนึง ถามว่าอ้าวแล้วนักเตะญี่ปุ่นไปเล่นยุโรปทำไมเขากลับมาแล้วเล่นได้ ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าส่วนใหญ่สภาพอากาศของญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ใช่แบบไทยที่ร้อนอยู่ตลอดเวลา แต่สภาพอากาศที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะอากาศเย็นบางที่ก็มีหิมะตกในช่วงฤดูหนาวแบบนี้สภาพอากาศก็คล้ายกับที่ยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเตะกลับมาเนี่ยจะไม่ต้องปรับอะไรมากมายสภาพอากาศคล้ายๆกัน ก็มาปรับอะไรกันนิดหน่อย และโดยส่วนใหญ่เนี่ยนักเตะญี่ปุ่นถ้าเกิดว่ามาฟีฟ่าเดย์ถ้าแข่งกันต่างประเทศเขาก็จะเดินทางไปที่นั่นเลย ไปที่ยุโรปหรืออะไรเลย นอกจากว่าแข่งในญี่ปุ่นก็จะเดินทางกลับมาแล้วก็จะเป็นบางคน บางคนนั้นก็ไม่ได้กลับมา ทางโค้ชญี่ปุ่นนั้นไม่ได้เรียกกลับมาเหมือนกัน ซึ่งเขาก็เป็นนักเตะสำคัญแต่ว่าไม่ได้เลือกให้กลับมาเล่นทีมชาติ เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นเขามีนักเตะเยอะแยะ เพราะว่าเขาฝึกนักเตะแล้วให้โอกาสนักเตะอยู่ตลอดเวลา เขาจะดูอยู่ตลอดเวลาในเจลีกนี้ถ้านักเตะไหนฝีมือดี ให้ติดทีมชาติเลย เพื่อที่จะฝึกติดตั้งแต่อายุ U18 U23 ไว้เลยนะครับ เหมือนกับว่าพรีวิวกันเอาไว้ก่อนที่จะขึ้นชุดใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าเป็นในเมืองไทยนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมๆอยู่ นักเตะต่างๆ นักเตะเยาวชนเล่นแค่ทัวร์นาเมนต์ของเขาเท่านั้น ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเล่นในทีมชาติแบบนี้ ผมถึงได้บอกว่าเราควรจะให้โอกาสนักเตะพวกนี้เพื่อที่จะได้เล่นกับรุ่นพี่ ในทัวร์นาเมนต์ที่ไม่สำคัญ เป็นการฝึกนักเตะของเราไปด้วย เพราะฉะนั้นสุภโชคสารชาติก็มาเล่นคิงคัพเดี๋ยวเราจะได้ดูกัน ก่อนที่เขาจะกลับไปที่ญี่ปุ่น ซึ่งถ้ากลับไปเนี่ยก็คงจะต้องพักแล้วฟิตซ้อมร่างกายกันใหม่ ปรับสภาพร่างกายแล้วถึงจะมีโอกาสได้ลงต่อไป ซึ่งอาจจะพลาดไปสัก 1 หรือ 2 แมตช์หรืออาจจะเป็นตัวสำรองไปก่อนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่สุภโชคสารชาติทำผลงานได้ดีเป็นอย่างยิ่งเนี่ยอันดับแรกก็ต้องบอกว่าเรื่องของสื่อต่างๆ ก็พูดถึงสื่อของไทยหน่อยนะครับ ที่ได้ไปทำข่าวตั้งแต่ซ้อมกันที่สนามของซัปโปโร ก็มีโอกาสได้ไปอย่างนี้ถือว่าดีสุภโชคสารชาติก็จะได้เจอกับพี่ๆชาวไทย ก็จะมีความรู้สึกที่ดีแบบนี้นะครับ เจอกับสื่อมวลชนของไทยได้พูดได้คุย ได้สนทนาพาทีกัน มันจะมีความรู้สึกที่ดีจริงๆ ชนาธิปเคยบอกไว้ว่าเวลาอยู่ที่นั่นเนี่ยบางทีมันเหงาจริงๆ ถ้าเกิดว่าผลงานมันออกมาไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการที่ต้องใช้ความคิดหนัก แต่เมื่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้มีสื่อมวลชนไปที่นั่นเนี่ยผมต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าเป็นสิ่งที่ดีกับนักเตะไทยเลยที่ไปทำสื่อไปทำข่าว แล้วเอาข่าวเหล่านั้นมาให้ท่านผู้ชมทาง YouTube มาให้แฟนบอลของชาวไทยนั้นได้ดูกัน ที่สำคัญก็คือว่าได้ไปนั่งอยู่ในสนามซัปโปโรโดม ดูสุภโชคสารชาติเชียร์สุภโชคสารชาติเล่นอยู่ที่นั่นต้องบอกว่าคึกคืนกันนะดูที่สุภโชคสารชาติยิงประตูได้ ได้สัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะครับนี่แหละครับโอกาสที่คอนซาโดเรซัปโปโรนั้นหยิบยื่นมาให้ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าที่เราเห็นในคาวาซากิฟรอนตาเล่คอนซาโดเรซัปโปโรทำการตลาดเป็นคอนซาโดเรซัปโปโรเหมือนกับว่าเป็นมิตรกับทางไทยจริงๆสุภโชคสารชาติไปอยู่ที่นั่นต้องบอกว่าอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วอยู่ถูกทีมจริงๆผลงานของสุภโชคสารชาติเป็นที่ประจักษ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นสื่อในญี่ปุ่นก็เสนอข่าวกันมากมายรวมกระทั่งสื่อหนังสือพิมพ์ก็ยังมีนะครับที่สุภโชคสารชาติยิง2ประตูถล่มกัมบะโอซาก้าที่ต้องพูดตรงนี้เพราะว่ากัมบะไม่ใช่ทีมเล็กๆนะครับกัมบะเป็นทีมใหญ่มาเจอกับสโมสรไทยอย่างเช่นพวกบุรีรัมย์เนี่ยเจอกันมา2ครั้งแล้วถือว่าเป็นสโมสรที่ไม่ใช่เล็กๆเลยแต่สุภโชคสารชาติเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งยิงกัมบะได้2ลูกก็เหมือนกับใครล่ะที่ยิงกัมบะได้เหมือนกันต้องพูดกันแบบนี้เลยนะครับคนนั้นไม่ใช่ใครเลยนะครับก็คือธีราทรบุญมาทันที่ยิงกัมบะโอซาก้าถึง3ลูกนะครับมากกว่าสุภโชคสารชาติอีก ตรงนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าสุภโชคสารชาติเป็นคนที่2ที่ยิงกัมบะโอซาก้า2ลูกและเป็นคนที่2ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ยิงกัมบะได้พูดกันแบบนี้เลยนะครับเอาสถิติมากางกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นกัมบะโอซาก้านี้มันไม่ถูกโฉลกกับนักเตะไทยหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องพูดกับท่านผู้ชมว่าผู้รักษาประตูคนสำคัญมาซาอาอิฮิงางูจิจริงๆเนี่ยถ้าใครดูเจลีกเนี่ยก็จะทราบว่าคนเนี้ยฝีมือจริงๆเลยฮิงางูจิเนี่ย คนนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้รักษาประตูของกัมบะโอซาก้ามานานแล้วฝีมือดีจริงๆเลยแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นนักเตะไทยที่ยิงประตูเขาได้อันดับแรกเนี่ยก็คือธีราทรบุญมาทัน ที่เจอกันตอน ACL เตะมุมเข้าไปอย่างสวยงามลูกที่2ก็มาจากธีราทรบุญมาทันที่ยิงฟรีคิกเข้าไปเรียกว่าทั้งสองลูกนี้ฮิงาชิงูจิ เรียกว่าหน้าตาเหวอเลยนะครับและลูกที่3ที่ธีราทรบุญมาทันยิงก็ตอนเล่นอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยิงประตูกัมบะโอซาก้าเรียกว่าฮิงาชิงูจินี้ ไม่ได้ขยับเลยได้แต่มองลูกเข้าไปเฉยๆในใจอาจจะคิดว่านี่มันหนีกันไม่พ้นหรือยังไงมึงยิงกูตลอดเลยนะเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนี้3ลูกที่ยิงผู้รักษาประตูกัมบะโอซาก้าฮิงาชิงูจิพอหลังจากนั้นแล้วสุภโชคสารชาติก็กดไปอีก2ลูกนักเตะไทยล้วนๆเลย5ลูกที่ยิงผู้รักษาประตูคนนี้ สถิติของสุภโชคสารชาติก็ยังมีอีกนะครับไม่ต้องดูว่าสปรินต์เท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่มาดูแค่ว่าเขามีสถิติอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขายิง2เกมติดกันเลยยังไม่มีนักเตะไทยคนไหนที่ทำได้นะครับที่ยิง2เกมติดกันมีสุภโชคสารชาติเป็นคนแรกที่ยิง2เกมติดกันเกมแรกยิงอวิสปาฟุกุโอกะยิงเข้าไปเลยนะครับแล้วต่อจากนั้นก็เป็นเกมที่เจอกับวินเซโกเบสุภโชคสารชาติก็ยิงโกเบได้อีก1ลูกเรียกว่าติดกันเลยนะครับเห็นไหมครับว่า2ครั้งติดกันเลยที่สุภโชคสารชาติยิงในเกมที่ติดติดกันเลยและต่อมาเนี่ยเล่นกับคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ย ยิงไป1ประตู1แอสซิสต์แล้วก็มาต่อกับเกมกัมบะโอซาก้ายิงได้2ลูกเห็นไหมครับว่าครั้งแรก2เกมติดครั้งนี้ก็2เกมติด เรียกว่า2ครั้งที่สุภโชคสารชาติยิง2เกมติดที่ไม่มีนักเตะไทยคนไหนที่ยิงได้แบบนี้เลยนะครับส่วนมากก็จะเว้นไปแล้วยิงได้ทั้งธีราทรทั้งธีรศิลป์หรือไม่ก็ชนาธิปสงกระสินรวมกระทั่งทิติพันธ์ก็ยิงได้1ประตูเหมือนกันแต่สุภโชคสารชาติ2เกมติดนี้ยิงได้ถึง2ครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นสถิติต่างๆต้องดูกันแบบนี้นะครับนอกจากว่าพวกสปรินต์พวกอะไรพวกนี้มันเป็นสถิติโดยรวมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ทำให้สุภโชคสารชาตินั้นโด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นตอนนี้เลยนะครับต้องพูดกันแบบนี้เราไม่อวยกันเพราะเราเห็นผลงานและมีหลักฐานอะไรต่างๆนั้นพูดกันมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นเขาพูดกันจริงๆชื่นชมสุภโชคสารชาติเป็นอย่างมากแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งต้องบอกว่านอกจากว่าแฟนบอลญี่ปุ่นได้เห็นกันแล้วสื่อต่างๆได้ออกกันแล้ว ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่นั่งดูสุภโชคสารชาติเล่นอยู่ คนนั้นไม่ใช่ใครเลยนะครับ ก็คือเคนโงะ นากามูระ อดีตนักเตะของคาวาซากิฟรอนตาเล่ไอดอลของชนาธิปสงกระสินนั่งดูบอลแมตช์นี้ด้วย และได้มองเห็นสุภโชคสารชาติ ยิงประตูในครั้งนี้ เคนโงะ นากามูระนั่งอยู่กับชินจิโอโนะรุ่นพี่นะครับ เขามาฝึกกันที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเพื่อที่จะฝึกโค้ชมีมิไฮโล เปโตรวิชเป็นคนฝึกให้มีชินจิโอโนะเป็นคนที่สอนให้อีกคนหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าที่พูดกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมีข่าวจากคาวาซากิฟรอนตาเล่สื่อของคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้เสนอมาว่าตอนที่โอนิกิเนี่ยทำผลงานไม่ดีเนี่ยเขาก็หมายมั่นปั้นมืออยากให้เหมือนกับว่าวางเคนโงะ นากามูระจะมาเป็นโค้ชให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่แต่ว่าเคนโงะ นากามูระเนี่ยต้องไปฝึกเรียนโค้ชกันก่อนซึ่งเคนโงะ นากามูระก็ไปฝึกกันมาอยู่ตลอดรวมกระทั่งเขาไปหลายที่เลยนะครับแล้วก็มาที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรอย่างที่บอกนะครับว่ามิไฮโล เปโตรวิชเนี่ยฝีมือเขาไม่เบาจริงๆเขาก็ฝึกให้เคนโงะ นากามูระเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับภาพนี้จะเห็นชัดเลยว่ามิไฮโล เปโตรวิชนั้นฝึกโค้ชฝึกการเรียนรู้ต่างๆในการที่จะเป็นโค้ชฟุตบอลให้กับเคนโงะ นากามูระเห็นไหมครับว่ามีเหมือนสมุดบันทึกที่เคนโงะ นากามูระถืออยู่ในมือด้วยในโอกาสข้างหน้านะครับเราก็จะเห็นโค้ชเคนโงะ นากามูระนี้แต่หลายคนก็บอกว่าสงสัยจะมาเป็นโค้ชให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรละมั่งมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้แอดมินต้องพูดไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามิไฮโล เปโตรวิชเนี่ยได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับว่าฤดูกาลข้างหน้านั้นเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรต่อไปหรือไม่ถ้าวิเคราะห์กันดูเนี่ยมันก็มองเห็นว่าอาจจะออกมา2อย่างก็คือว่าถ้าผลงานอย่างนี้เนี่ยคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็อาจจะเก็บมิไฮโล เปโตรวิชไว้อีกถ้าผลงานได้ดีแต่จะติดตรงที่ค่าตัวอาจจะเยอะก็ได้แบบนี้อาจจะ save ค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเหมือนกับที่ปล่อยนักเตะต่างๆนั้นให้ยืมตัวไปนี่ก็เป็นข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดไม่อยู่เนี่ยก็หมายถึงว่าเปโตรวิชนี้อาจจะขอถอนตัวจากการเป็นโค้ชซึ่งอายุก็เยอะแล้วแบบนี้หรือไม่จะย้ายไปอยู่ทีมอื่นหรือเปล่าผมเชื่อว่าถ้าย้ายออกไปเนี่ยทีมในเจลีกเนี่ยคว้าตัวแน่นอนเลยนะครับผลงานดีจริงๆแต่ถ้าไปจริงๆเนี่ยมันน่าเสียดายจริงๆเลยต้องบอกแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าไปเนี่ยมันมีผลต่อสุภโชคเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าโค้ชคนอื่นที่มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ชญี่ปุ่นเข้ามามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยมาคอยติดตามกันนะครับวิพากษ์เกมลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ